ตอนนี้เราออกจากที่ตรวจสัมภาระเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วเราจะไปหาประตูขึ้นเครื่องประตูที่ แปดสิบสอง แล้วอีกอย่างหนึ่งคือเราจองตั๋ว ผ่าน trip dot com จนเรามี status เป็น diamond นะคะ ซึ่งทางทริปก็จะให้ เราใช้ห้องพักรับรอง ของดอนเมืองได้ เราก็จองมาแล้วซึ่งปกติก็จ่ายประมาณน่าจะ แปดร้อยกว่าบาทนะคะ ภารกิจของเราก็คือว่า ตามหาประตูขึ้นเครื่อง แปดสิบสอง แล้วก็ตามหาห้องพักรับรอง ของทาง trip dot com นะคะ เมื่อกี้ได้สอบถามทางพนักงาน ก็บอกว่าอยู่ตรงแถวประตู ห้าสิบ กว่านะคะ อันนี้เราเดินมาเราเริ่มเห็นแล้วจ้ะ ระหว่างทางก็จะมีประวัติศาสตร์การบิน ของท่าอากาศยานดอนเมืองนะคะ
มีผู้พบ iPad Departure on the third floor at Terminal two. Thank you.
นี่ไงเราเห็นแล้ว Miracle Lounge อยู่ข้างหน้านี้เอง Miracle Lounge อันนี้จะเป็น Lounge ของ Coral เจอแล้วนะคะ Miracle Lounge เดี๋ยวเราหา คิว อาร์ Code ก่อน เพราะว่ามันจะต้องมี รหัส นี่ไง
สวัสดีครับผู้โดยสาร
ตอนนี้เราอยู่ห้องพักรับรองของ Miracle แล้วนะคะ อ๋อ ต้องเซ็นชื่อด้วย แล้วก็มี คิว อาร์ Code จากทางทางทริป แล้วก็ เราไปหาที่นั่งก่อนเนาะก่อนอื่น ก่อนอื่นเราต้องหาที่นั่งก่อน ได้ที่นั่งแล้ว มีเวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงนะคะ ในการใช้บริการที่นี่ เดี๋ยวมาดูว่ามีอะไรบ้างเอ่ย เขาจะมีแนวขนมปังนะคะ อ๋อ นี่คอนเฟลก แต่ไม่คาราเมลนะคะ แล้วก็จะมีมุมสลัด มุมสลัด มีอะไรเอ่ย อ๋อ ผัดผักรวมมิตร ผัดซีอิ๊ว ตรงนี้ก็จะเป็นต้มข่าไก่ แล้วก็จะมีขนมหวานนะจ๊ะ เบเกอรี่ โอ้ มีเมี่ยงคำด้วยเนาะ เมี่ยงคำ เมี่ยงคำ ฝรั่งกินเป็นไหม นี่ข้าวสวย อ๋อ พะแนงหมูกับคั่วกลิ้งหมูนะคะ ไก่ยอกับหมูผัดพริกไทยดำจ้า อ๋อ ตรงนี้ก็จะเป็นของหวานนะคะ ขนมไทย แล้วก็เบเกอรี่ แซนด์วิชชีส แซนด์วิชทูน่า แล้วก็มามุมกาแฟจ้า มุมกาแฟ เราต้องดื่มกาแฟนะจ๊ะ มุมกาแฟ หรือจะเป็นน้ำผลไม้น้ำพันช์ อ้าว แอลกอฮอล์ก็มีนะจ๊ะ แต่เราบ่ดื่มเด้อ ไม่ดื่มจ้า อืม จุ๊บจุ๊บ มีน้ำมะเขือเทศด้วย นี่ เขาก็จะมีเงื่อนไขนะคะ ดื่มได้เฉพาะที่นี่ห้ามนำออกนอกพื้นที่นะจ๊ะ ถ้ารู้แล้วจะโดนปรับนะจ๊ะ คือเห็นเป็นกระป๋องอย่างเงี้ย เราจะเอาใส่กระเป๋าแล้วเดินออกไปไม่ได้นะจ๊ะ ต้องทานที่นี่อย่างเดียวจ้า ลองผัดซีอิ๊วหน่อยนึงดีกว่า ชิมดูชิมดู <gasps> ผอมแย่เลยเนี่ย กินอันเนี้ย อันนี้ตัวแบบว่า คนลดความอ้วนกินไม่ได้เลยนะเนี่ย แต่ว่าอยากจะชิมเส้นเขาน่าทานมาก ผัดผักใส่ในผัดซีอิ๊วนะคะ บรอกโคลี บรอกโคลี ใส่ผักเยอะๆ เรายังไม่ได้ทานเจเนาะ ก็ทานได้ ไก่ยอ เนี่ยเอาอันนี้แหละ หมูผัดพริกไทยดำ คั่วกลิ้งหน่อยนึง ชิมหมดทุกอย่าง มาชิมเมี่ยงคำกันนะจ๊ะ เอาหนึ่งใบ นี่คือเมี่ยงคำ มีเมี่ยงคำด้วย อันนี้ขิง ฝรั่งจะรู้ไหมเนี่ย อันนี้มันเป็นสมุนไพรหมดเลยนะเนี่ย แล้วก็มะนาว หนึ่งชิ้น อันนี้เป็นมะพร้าว เส้นใหญ่จัง ปกติมันจะต้องละเอียดกว่านี้ อันนี้เป็นอะไรเอ่ย เอ้า กุ้งฝอยเหรอ กุ้งฝอยหนึ่งชิ้น พริก ที่สำคัญ อร่อยไม่อร่อยอยู่ที่น้ำจิ้มนะจ๊ะ จุ๊บจุ๊บ นี่ จะเป็นเค้ก butter cake butter cake โอ้ โอ้ยโอ้ยโอ้ย ของผอมกินของผอมก่อน อ่า ชเวฟดีกว่า ดื่มชเวฟ ชเวฟ มันชิมชเวฟ ชเวฟสีชมพู ชเวฟราสเบอร์รี่นะคะ